ดีดี
มีหยังอันนี้อะไรพันละ
ดีดี
มึงมีหยัง
เอาเอาเอาดึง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 
อ่ะกราบทักทายสบายดีเนาะทุกๆคนเนาะ เออ คือมื้อนี้ค่อยบ่ได้ไปใส่มื้อนี้ สิออกไปหา อัน เจ้าของสวน ผู้ค่อยอัน มาหาเพิ่นอันเพิ่นพาไปเบิ่งอันบ่อนเพิ่นเอาปอกปูนั้น ไป ไปติดตามเบิ่งนำเดียวเนาะทุกคนเนาะ โอ้สวนเราเนาะ เปะกะโตสวนหั่นบ่อนถ้ำ โอ้เพิ่นเฮ็ดอยู่ครัวกินพี่เลยได้นี่ อืม นอนพี่เลยเนาะนอนสวนพี่เลยเนาะ โอ้ หนาว หม้อหนึ่งเลยงาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่พี่เนาะ โอ้เต่าเนาะดังแนวนี้เนาะ
อยู่
ลมบ่พัดได้แนวนี้เนาะ
ถึงแล้วที่มีลมเนาะ
โอ้ สวนเพิ่นเนาะ เออ ปลูกมันบ่ไอ้
เออ
เพิ่นปลูกมันได้ ต้นมันก็ สิแล้วแหละตามเบิ่ง โอ้ถ้ำเราอยู่ นำข้างสวนนี้เนาะ
เออ
อ้าวบ่ได้ไปใช้กะลาบบ่มื้อนี้ฮะ
บายไปใส่ก็บ่ได้เออ
โอ้
มื้อนี้ก็บ่ได้ถือหยัง
คือว่าแล้วมันก็ ไกลแน่เนาะกี้ละได้อยู่เนาะใส่
ได้อยู่
โอ้ โอ้ธรรมศาสตร์คักขนาดเด้ทุกคนเนาะโอ้ มาหามื้อนี้อยากให้พาไป ถ้ำบ่อนเจ้า พา ค่อยเข้าเมื่อนะพาค่อยไปเบิ่งปอกปูนเมื่อพาไปได้บ่ไอ้
ได้ ผู้ดีเลยไปเบิ่งไห้ บ่อนค่อยเห็นผังดินอยู่ กายถ้ำปอกปูนไป
โอ้ เห็นไห้อีกบ่
เออ
โอ้ไปซะโอ้ พอดีแล้วค่อยมาหาก็ เห็น แต่เหิงแล้วเนาะ
โอ้แต่โดนแล้ว
โอ้ อ๋อ เอ้ยทุกคน พอดีพาว่าสิมาให้เราพาไปเบิ่งถ้ำเข้าไปเบิ่งถ้ำบ่อนเราเอาปอกปูนนั่นอีกบัดเราเพิ่นเว้าว่าเราไปเห็นอันไห้ไห้ฝังดินจักไห้ตั้งแต่สิได้ไห้แต่เฮิงแล้วบ่อ้าย
เออ
กะ
กะเบิ่ง
เลิกบ่
บ่ลึกปานใดกายถ้ำบ่อนเฮาเอาปอกปูนนั่นน่ะ
โอ้บ่แม่นเนาะอยู่ในพู้
บ่
อยู่ข้างนอกบ่
เอออยู่นอก
โอ้ไปทุกคนไปติดตามเบิ่งไปพอดีเราพาเข้าไปพอดีไปเบิ่งโอ้คักละไปเบิ่งโอ้มักพอนั้นพอนี้เด้เพิ่นนี่นอนพี่เลยเนาะเจ้าเนาะ
เออ
นี่บ่บ่อนอยู่บ่นอน
เออ
อ่าเพิ่นนอนนี่เด้อโปขุดนอนเลย
โอ้แนวมันเลยเนาะ
โอ้โอ้นอนนอนหลุมทุกคนเอ้ยนอนหลุมอืมขอเยิงเบิ่งหน่อยเด้อบ่นอนเด้อโอ้บ่อยู่บ่นอนละอ๋อไปวันนี้เข้าไปถ้ำไปหยังพุ่นละ
อื้อหินเอามาจากบ่อนถ้ำบ่อนค่อยเห็นไห
อันหินอันนี้เด้
เออใกล้ๆเดียวกับไห
เบิ่ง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 นี่หินพี่ช้างอันนี้อ๋อหินหินประเภทใดอันนี้
ข้อยก็บ่ฮู้คือกันนะ
เอาอยู่บน
เห็นไหเลย
โอ้ไปไปติดตามเบิ่งทุกคนไปโอ้เอามาแต่เหิงแล้วตัวนี้เนาะ
โอ้เอามาแต่โดนนั่น
เอาเอาไปไปไปจ้ะไปเบิ่งไปโอ้ฮอดถ้ำแล้วเด้อทุกคนเด้อฮอดแล้วฮอดถ้ำหัวนะหัวให้เราละอยู่ไสอันบนจะเอาปอกปูนถ้ำตัวใด
นี่ทำไงให้ได้สั่น
โอ้
เออทำไงฮะเลย
ถ้ำทางถ้ำทางหันเนาะ
เออ
อันอันเห็นให้ว่าเห็นให้เด้
นี่เด้ทำนี่ใกล้ๆนี่
โอ
ไก้ลเดียวนี่แหละ
ไปไปไปทุกคนไปติดตามเบิ่งไปโอ้มีแต่ถ้ำแถวนี้เนาะโอ้ทุกคนเบิ่งกูเบิ่งนู่นนี่ดินจะเป๊ะกับถ้ำนี่เลยเนาะเพราะว่าดินเพิ่นบนเฮ็ดสวนนี่แหละเป๊ะกับถ้ำนี่เลยเด้ทุกคนไว้ไปไปติดตามเบิ่งต่อไปนี่ก็มีถ้ำอีกเนาะ
มีแล้วเนาะ
เออถือว่ามีแต่ถ้ำทุกคนโอ้เข้าทำในไงพุ่นบ่ โอ้หอดในถ้ำนะทุกคนเอ้ยโอ้ถ้ำถ้ำบ่ใหญ่ถ้ำบ่ใหญ่คือทางพุ้นเนาะ
อืม
โอ้ถ้ำอยากน้อยทางนี้เซบนอันจะว่าว่าไห้
ดีนายนี่
สิได
นี่
อ๋อเออ
นี่ดิฮะให้ข่อยว่าให้ข่อย
แม่นบ่แม่นเนาะไห้เนาะ
ฮะ เบิ่งไว้นี่
เออเออเออ
ให้ข่อยเอา
ฮอดแล้วทุกคนเลยไห้แล้วแนวใดก็ไห้บ่ทันได้เห็นคักข่อยข่อยยืนอยู่แต่พี่เฮาอยากอยากตื่นอะไรแนวนึงเด้ทางข่อยนี่ก็ได้อยากมีมากหนาวมากหยังโอ้เบิ่งก่อนเด้อเบิ่งก่อนทุกคนเอ้ยสิได้โอ้อยู่พื้นหินบ่บ่เผาบ่เผาตองเด้อข่อยก็บ่กล้าตองปานใดหักแม่นเนาะไห้เนาะ
เออ
โอ้ก็เจ้าก็เฮ็ดให้มาอยู่อาศัยอยู่นี่ถ้ำควายถ้ำควายแต่เก่าล่ะแต่พ่อแม่เพิ่นมาลีเสิกลีเสือแล้วบังเอิญก็เจ้าแล้วผู้ก็เจ้าผู้เพิ่นนี่แหละเรามาใส่กระลับแล้วไปได้โปกปูนอยู่ถ้ำใหญ่หั่นแล้วเรามาหาใส่กระลับอยู่แถวนี้ล่ะแล้วมาเห็นไห้เห็นทบิดคือบ่บ่ไงเอา
โอ้ว่าสิกล้าไงเนาะมันก็จาน
ยานเนาะมาผู้เดียว
โอ้
โอ้บ่ติเอาบัดนี้ละสิคำเห็นแนวนี้เลยล่ะบ่สิขอบค่อยหรือว่าขอขอเบิ่งนำเพิ่นลองเบิ่งให้จักให้หยังจักแม่นให้บ่ได้แล้วนี่สิไงเบิ่งก่อนต่อหื้อต่อยาเนาะโอ้ยแม่นให้แท้ๆทุกคนเลยให้น้อยให้กระเทียมจักสิให้สมัยใดเบิ่งเอาเด้อเจ้าที่เจ้าทานเออเจ้าถ้ำเจ้าฮูคือทางค่อยเนี่ยมาเออนำเจ้าสวนกับเจ้ามาก็เจ้าเห็นพบพอให้แล้วทางค่อยเลยจะขอเบิ่งอ่ะเออบ่ได้มาดูล่าป้าเปียมาเบิ่งให้เบิ่งหยังนี้เออบางเทื่อเพิ่นก็สิให้เห็นให้หยังแล้วก็ก็สิบ่เป็นหยังดอกฉันเพิ่นก็บ่ให้เห็นดอกอ่ะอันนี้บัดนี้ทางค่อยละสิไต่ไผเบิ่งจบเจือทุกคนจักสิแม่นหยังหักขอนะเพิ่นละแนวใดก็ได้ขอเบิ่งละแนวใดก็ตาม โอ้เนี่ยได้ก็ให้ทุกคนเลยให้คักๆเนี่ยได้ก็ได้ เบิ่งให้เจ้าของกระเจ้าเอาออกเบิ่ง โอ้
เฮาระบบก้าวออกเลย
เบิ่งเบิ่งเบิ่งใส่
เจ้าออก ยากแล้ว
อ่ะ ยากเนาะเจ้าที่เนาะ ให้เนี่ย
อ่าหายเว้าเลย
ให้เด้ ไม่ยังอีกอันนี้
ฮะ
ยังไม่ไม่ยังอีกอันน่ะ
ไปเบิ่งดู
ไม่ยังอีก ประเภทอันอันนี้แบบไม่ยัง ไม่ยังอีกอันนี้
เอาออกเบิ่งดู
โอ้โอ้ ไม่ยัง
หากไม้บ่
บ่เป็นเข่าอันนี้
อ่า
เข่ายังอันนี้
ใช่ใช่ โอ้
โอ้
โอ้นี่เอาเอามาเอาเอาเอาอีกตัวนะ
ยังอยู่หน้าเนาะ
โอ้
โอ้ยังอีกอยู่ยังอีก โอ้หนีบได้
โอ้ โอ้เจียเลย
นี่นี่มาย่อย่อหินอันนี้
อ่า
นี่ มันเต็งนี่ มีอย่างวะ
ได้บ่
เออเออเออโอ้
โอ้
โอ้
มีคราบงูเลย อ้าว
ขาบงูบ่ นี่แม่นยังสามนี่ ฮะ
อ่า
มีเพียงอีกอันนี้ปิดโอ้ย
โอ้สามอย่าง
มีอย่างอันนี้ แบบประเภทเข้าเข้าสัตว์แต่เก้า ประเภทประเภทเข้าสัตว์ทุกคน
โอ้ เขากวงเลย
ฮึ บ่เข้าเข้ากวงแม่นแนวนี้บ่
จะว่า
เข้ากวงบ่ล่ะเข้าพาน
เขา เขาพานบ่
โอ้ก็เจ้าเอาไว้ตั้งแต่ พุ่นแหละฮะ
โอ้บ่
ตัวนี้เด้ตัวนี้เด้ซะ
จังว่าอันนี้ก็ได้ไข่หูเนาะ
อันนี้ก็เข้าบ่แบบกระดูกบ่ซะ
เออ
โอ้เบิ่ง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  ไปไปเอาออกไปเบิ่งแจ้งจุบเจือ ไปไปเบิ่งอยู่นอก บ่แม่นห้างใหม่เนาะ
บ่โอ้หากไม้เนี่ยเดี๋ยวนี้
ประเภทเข้าทุกคนแต่เข้า โอ้
คักคักคัก
อันนี้ละให้อัน ปงไว้อาโมนี่ฮะ ใช่
โหอย่าเอาไปเลย
เออเบิ่งซื่อๆ
เบิ่งซื่อๆเออ
เออ นี่อันนี้
นี่เนาะ
เขาประเภทเขาอันนี้
เขา โอ้จนยัง
เอ อ
แมงมุมติดโอ้
ประเภทเขาสัตว์อันนี้
โอ้
ไม่ยังอันนี้เนาะ จี้มึงเนาะ
ยิ้มเลยได้นี่
เอาจี้มึงโลดแล้ว โอ้
โอ้ ไม่คิด
เจาะเบิ่ง เอาออกมาจากถ้ำทุกคนเอาออกมาจากถ้ำ โอ้เพื่อนกำลังจีมทุกคนเว้ย มีขี้ดินเลย
โอ้เป็นปลาไหล
มีปลาไหล โอ้ เป็นผ้าเลยทุกคนเว้ย
มันไห่ กระดูกผีวะนี่
เจ้าละว่าโมเมนละว่า อาจีมออกมันเหมือนน้องขี้ดินบ้านี่ อืม อ๋อ
โอ้ยฮะ อุ้ย
เอ๊ะ ไม่ยังอยู่ไหน
อ๋อมี มีห่อเด้ มีห่อฮะดิมีอย่างตกนี่
เฮ้ย ทุกคน นี่นะ
อ๋อ
โอ้
ห่อยัง อ๋อ
เอา
อี
อีกดูไม่หยา
อีห่อนึงห่อนึง อ๋อห่อกระดูกผีวะ
โอ้ หมดแล้ว
ฮะมันมีอย่างหมดละ ฮะ
ไม่หยาอันนี้
โอ้
ไม่หยาทุกคนเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
โอ้กระดูก
ไม่หยังอันนี้ โอ
เขี้ยวเขี้ยว้เขี้ยว
ไม่หยัง
อ๋อมีประเภทเขี้ยวตัวนี้
เขียวหยังอันนี้
โอ้ไฟหูเนาะ โอ้ขี้ดิน
เขียวหมู เข่าเข่าเยืองเข่าพานเข่าอย่าง ประเภทเขียว
เขี้ยวงูตัน
กระเดียวกระดูกผีจะดอก
โอ้ ตกใจหมด
ห่อหันอีบ่ฮะ
เออ
ยังห่อหนึ่งทุกคน
โอ้ เอาเบิ่ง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  อ๋อ
ไม่ยังอันนี้ เออ เป็นแนวนี้
ประเภทประเภทลอด เงิน
เออ
พาคู่มึง
เบิ่งเบิ่งเบิ่งผาคูดเบิ่งก็เด้อ
คู่คู่ โอ้แข็งอ่ะ
โอ้ ไม่ยังอันนี้ เป็นห่างเป็นอ่างเลย ทอง ฮะ โอ้ทอง้
โอ
ทองพี่อันนี้ทอง ทองแดงทองทองเหลือง
เหลืองบ่
ทองสีเหลืองๆนี่ทุกคนเว้ย นี่
อื
บนขูดบนเอาผ้าขูด
ม ประเภทเคียว เคียวตันบ่
อันนี้แม่นหยังขี้หิน
นี่นะ
เจ้าก็เอาไว้แนวนี้เนาะ
อืม
แนวนี้ก็เอาไว้ โอ้